โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับ The Clouds Channel นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตกุ้งกันครับ กุ้งแล้วก็ปลาด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็มานอกบ้านครับ เพราะว่าห่างหายไปนานนะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นช่วงเตรียมสอบนะครับ ก็ต้องเตรียมสอบ โอเคครับ วันนี้ ก็มาดูกุ้งขาวและกุ้งแดงของเราเป็นทีเด็ดก่อนครับ อันนี้ก็ปลาหางนกยูงครับ นี่ผมก็จะพาไปดูกุ้งขาว นี่มันชูกล้ามมันเห็นคนครับ มันชูกล้ามเพราะว่ามันเห็นเรา ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูจากด้านข้างเป็นกุ้งขาวนะครับ ก็จะเห็นเงานิดนึงครับ มันเห็นนะครับว่าคนไปทางไหนมันก็หันมาตาม อันนี้ก็จะเป็นกุ้งแดงนะครับ อันนี้มันหดตัว โอ้โห ตัวใหญ่มากครับ แล้ว ดูแบบใกล้ชิด โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปดูอย่างอื่นครับ นี่ก็จะเป็นกุ้งตัวขาวที่ผมซื้อมาครับ เปิดแฟลช นี่ครับ 2 ตัว นี่ก็กุ้งขาวอีก2ตัวครับ แยก นี้เป็นอีกตัวหนึ่ง นี่ครับ2ตัว อันนี้ก็จะเป็นกุ้งสีส้มนะครับ กุ้งเคฟิชสีส้ม นี่2ตัวครับ อันนี้ก็สีส้มอีก2ตัว นี่ครับ มันหลบอยู่หลัง ข้างหลังพืชนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็มีนะครับ อยู่แต่อยู่ตรงริมๆนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาที่ตักมาตักให้ดูนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ได้มาแล้วเป็นที่ช้อนนะครับ ผมจะเอาตัวใหญ่มาให้ดู อันนี้เป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ เป็นตัวที่ซื้อมาพร้อมๆกับตัวสีน้ำเงินพวก แต่พวกนั้นมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ คอกอีกคอกหนึ่งครับ แต่ตัวนี้โตเร็วสุดนะครับ ดูครับ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับ ตอนผมซื้อมามันก็ตัวขนาดเท่าตัวสีขาวกับตัวสีแดงครับ ตอนนี้มันใหญ่ขึ้นเยอะเลยครับ โอเค เนี่ยครับ ตอนผมซื้อมามันก็ตัวเท่าขนาดเท่านี้ครับ แต่ตอนนี้มันโตเร็วมาก อันนี้ก็จะเป็น ในนี้มันจะมีกุ้งอยู่นะครับ เป็นกุ้งตัวขาวๆใสๆ ผมก็ไม่รู้ว่ากุ้ง นี่เป็นปลากัดที่ผมเพาะเองครับ เห็นตัวขาวๆครับนะครับ เพาะเอาไว้ครับ เป็นตัวสีขาวๆ ตัวสีส้มนั่นก็อีกคอกหนึ่งครับ แต่ว่ามันเอามาผสมกันครับ โอเค นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็เป็นปลากัดอีกคอกหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะไปตักตัวสีขาวกับสีแดงตัวใหญ่มาให้ดูนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นตัวสีแดงนะครับ โอ้ยดูขนาดตัวครับ อันนี้มันตัวมันยังงออยู่เลยครับเนี่ยเห็นไหมครับ หางมันยังโก่งอยู่ครับ วางก้าม น่ากลัวมากครับ ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวสีขาวอีกที แต่ตัวขาวมันดิ้นมากเลยครับ ปล่อยลงสู่ธรรมชาติ เดี๋ยวดูมันลง เฮ้ยออกดิ ออกดิ โอเค แต่ตัวขาวมันดิ้นมากครับ หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ โอ้โห ตัวขาวนี่เพิ่งลอกคราบนะครับ เฮ้ย ตัวขาวหาย นี่ฮะ โหยเนียนนะเนี่ย เนียนนะเนี่ย อยู่ข้างล่างนี่เนียนนะเนี่ย เห็นแล้วครับ มันออกมาแล้ว ผมไล่มันออกมาเอง เอาหายไปอีกแล้ว อ๋ออยู่นี่ จะหนีไปไหน ขึ้นมาแล้วครับ เห็นครับชัดๆเลย ตัวใหญ่มาก เข้ามาแล้วในกระชอนของเรา เอ้ย มันหนีอะ เอ้ย อย่าออก อย่าออกแน่ นี่ครับ ก็ดูกันแบบชัดแจ๋ว ตัวใหญ่มากครับ เป็นสโนว์นะครับ กุ้งตัวขาว โอเคครับ ก็ปล่อยครับ โอเค ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงบ่ออื่นอีกครับ อันนี้ก็จะเป็นปลากัดทองนะครับ ที่ผมเพาะเอาไว้ก็จะเห็นลูกๆมันนะครับ ต้องหาตัวลูกๆตัวชัดๆ เพราะลูกๆมันตัวเล็กอยู่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ ปลากัดทองนะครับ ลูกมันก็จะสีขาวนะครับ แต่ว่ามันยังตัวเล็กอยู่ อาจจะมองไม่ค่อยชัดครับ ตรงริมนู่นครับ นี่ก็ไม่ค่อยสว่างครับ ก็มองไม่ค่อยเห็น โอเคครับ อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์มัน ที่ผสมนะครับ นี่ก็จะใส่ไว้ในขวดเต็มปลากัดเยอะแยะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ตัวอื่นด้วยนะครับ โอเคในนี้ก็จะมีปลาทองนะครับ ใส่เอาไว้คุมหมด เพราะปกตินี่มีปลาทองกับปลาม้าลายนะครับ ผมจะ เปิดนี่ครับเห็นสีส้มๆครับ สีส้มๆสีส้มๆ ผมจะตักมาให้ดู ฟึบชุบฟึบฟึบ โอ้โหมันแอบอยู่ข้างล่างมองไม่เห็นเลยครับ ต้องเอาออกไปก่อน โหยมันหลบเก่งมากครับ อึ๊บ แมลง แรงเยอะมากครับ นี่ครับปลาม้าลายเห็นว่าสีแดงๆส้มๆมันขึ้นมาตุ่มตัว นี่ก็มี รากของบูด่างตักลำบาก นะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปคลิปที่ดึงมันขึ้นมาได้แล้ว โอ้ยครับงมอยู่นานก็ได้ปลาม้าลายมาแค่ตัวเดียวนะครับเป็นอันนี้เป็นปลาม้าลายนะครับเป็นสีส้มๆตัวเล็กๆนี่ครับ แต่ว่าปลาทองนี่ยังหาไม่เจอครับเพราะว่า จอกมันก็เยอะด้วยครับก็เลยหาลำบากครับ ก็ปลาทองก็คงจะเห็นกันอยู่แล้วครับปลาทองมันก็ หาง่ายครับตามร้านทั่วไป โอเค อันนี้ก็หมดแล้วครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปการอัปเดตปลาในบ้านของผมเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ